สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากบริษัทไทยพินนาเคิลเอนจิเนียริ่งจำกัด วันนี้ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ปั๊มวอลัสรุ่น TP แปด Series ไม่ตัดการทำงาน เราไปรับชมกันได้เลยนะครับครับ เรามาดูสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้ปั๊มน้ำวอลัสรุ่น TP แปด Series ไม่ตัดการทำงาน นะครับ มีสาเหตุหลักๆ อะไรได้บ้างนะครับ หนึ่ง มีอากาศเข้าในระบบนะครับ ลิ้นเช็ควาล์วอาการที่ทำให้อากาศไม่เข้าในระบบบ้างนะครับ เรามาดูนะครับ หนึ่ง จุกล่อน้ำไม่แน่นนะครับ สอง ฝาครอบลิ้นเช็ควาล์วไม่แน่น ขันให้แน่นนะครับ ให้เรียบสนิท สาม ยางตัวยางหน้าแปลนหรือหน้าแปลนเนี่ยครับไม่แน่นก็ทำการขันน็อตให้แน่นด้วยเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วเราก็เช็คถึงลายท่อทางดูดด้วยนะครับ ยาวจนถึงเกลียวฟุตวาล์วนะครับ โดยส่วนมากแล้วบางทีอาจจะเกิดจากเกลียวฟุตวาล์วขันไม่แน่นเหมือนกัน เราก็ทำการขันให้แน่นนะครับสองนะครับหัวข้อที่สองนะครับ ในเรื่องของ pressure แข็ง นะครับ pressure switch แข็ง pressure switch แข็งเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้โดยการปรับตั้งค่า pressure switch ไปในทิศทางลบนะครับ นะครับทีละเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ปรับจนกว่าปั๊มน้ำจะตัดการทำงานนะครับ ถ้าปั๊มตัดการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ลองเดินเครื่องเปิดวาล์วน้ำปิดเปิดวาล์วน้ำดูนะครับ ว่าปั๊มตัดการทำงานเป็นปกติไหมครับ ปกติดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปรับตั้งค่า pressure switch นะครับสามนะครับหัวปั๊มสึกหรอนะครับ ตรงนี้นะครับหัวปั๊มนะครับ หัวปั๊ม หัวปั๊มสึกหรอเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากสภาพน้ำนะครับ ที่มีเศษหินดินกรวดทรายเข้าไปเสียดสี นะครับและ เสียดสีในการใช้งานเป็นเวลานานๆนะครับทำให้ปั๊มสึกหรอนะครับ มีอากาศเข้าในระบบทำให้ปั๊มไม่ตัดทำงานได้เช่นกันนะครับสี่ครับแมทซีลรั่วนะครับ เกิดจากสภาพน้ำนะครับที่มีเศษหินกรวดทรายเข้าไปเสียดสีทำให้แมทซีลรั่วนะครับ รูปแบบในการรั่วของแมทซีลมีอยู่สองรูปแบบนะครับหนึ่ง แมทซีลรั่วที่มี น้ำนะครับ ลักษณะของน้ำรั่วหยดตรงนี้นะครับ กับสองนะครับ ในรูปแบบที่ไม่มีน้ำรั่วหยด แต่อากาศสามารถเข้าไปได้นะครับ ทั้งสองลักษณะของการชำรุดของแมทซีลนี้ก็ทำให้ ปั๊มไม่ตัดทำงานได้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนะครับสี่สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ปั๊มไม่ตัดการทำงานนี้ ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขให้ปั๊ม อยู่ในสภาพสมบูรณ์ในการใช้งาน ก็จะนานๆไปจะทำให้มีโอกาสที่ความร้อนสะสมนะครับปลายท่อทางออกทำให้ ท่อนะครับทางออกเราบวมแล้วก็แตกได้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามผ่านทางไลน์ที่ ไลน์ แอดไทยพินาเคิลนะครับ และแฟนเพจ Facebook ไทยพินาเคิล สุดท้ายนี้ขอฝาก ทุกท่านกดติดตามช่อง Best Pump Locate ของทางบริษัทด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ